คุณผู้ชมคะแน่นอนค่ะว่าหลายคนบอกว่าเอ๊ะแบบนี้ภาครัฐเนี่ยนิ่งเฉยได้ไหมไม่ได้นิ่งเฉยนะ
ครับ
ตอนนี้ตื่นแล้วค่ะคุณ <laughs> เหรอเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีความพยายามที่จะคือแก้ไขพรบสงฆ์เนี่ยแหละค่ะเพื่อที่จะดำเนินคดีกับพระที่กระทำผิดรวมถึงผู้ที่มาทำให้พระเนี่ยต้องทำผิดด้วยอย่างล่าสุดเนี่ยรัฐบาลก็เริ่มมาตรการที่จะกำกับดูแลการควบคุมเงินของวัดที่ได้จากการบริจาคแล้วนะคะหลังจากเป็นรูปเป็นร่างกับกฎกระทรวงที่ทางนายสุชาติ
ที่ผ่านมาหลับอยู่เหรอฮะ
ตันเจริญรัฐมนตรีประจำสำนักนายกเตรียมประกาศใช้ในวันที่1ตุลาคมในการควบคุมการเงินทุกบาททุกสตางค์จะต้องเข้าบัญชีวัดเท่านั้นพระจะถือเงินสดได้ไม่เกิน 100,000 บาทและทุกบัญชีต้องฝากไว้กับธนาคารในพื้นที่ทุกเดือนจะต้องรายงานบัญชีรายรับรายจ่ายรายการยอดที่เหลือแต่ละเดือนแล้วก็ต้องรายงานทางการเงินประจำทุกปีด้วยซึ่งทุกวัดต้องปฏิบัติหากว่าฝ่าฝืนจะต้องมีบทลงโทษค่ะหรือแม้แต่พรรคเพื่อไทยก็เร่งฝ่ายกฎหมายยกร่างพรบควบคุมพระพุทธศาสนาที่จะกำหนดให้การกระทำบางอย่างเป็นความผิดอาญาทั้งการกระทำของสงฆ์ฆราวาสที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับพระสงฆ์เข้าข่ายบ่อนทำลายพระพุทธศาสนาเพราะว่าสถานการณ์ปัจจุบันการลงโทษตามวินัยนั้นไม่เพียงพอที่จะปกป้องคุ้มครองพระพุทธศาสนาได้ที่ต้องมีมาตรการเด็ดขาดอัตราโทษที่เหมาะสมเพื่อเสนอต่อสภาต่อไปค่ะ
ล่าสุดทางคุณสุชาติจะคุยรัฐบาลเพื่อเร่งแก้กฎหมายเอาผิดนะพระนอกรีตที่ประพฤติตนไม่เหมาะสมนะครับมีการเสพเมถุนในวัดให้โทษจำคุกเนี่ยสูงสุด7ปีเลยปรับ 240,000 บาทก็ต้องมีโทษทั้งจำคุกและปรับด้วยนะครับเดี๋ยวรอชงสภาถก3วาระรวดนะครับแต่เรื่องจำกัดการถือเงินเนี่ยที่บอกว่าไม่เกิน 100,000 บาทใช่ไหมต้องทำบัญชีรายรับรายจ่ายทุกเดือนเนี่ยนะครับจะเริ่ม1ตุลาคมทุกวัดต้องเข้มงวดครับ
ค่ะ
จะสั่งการยังไงไหมคะเพราะว่าปัญหาคือตอนนี้ระเบียบบางส่วนมันมีแล้ว แต่ว่าเรื่องของการตรวจสอบเนี่ยมันยังไม่เข้มข้นก็เลย
ก็ อยู่ที่มหาเถรสมาคม สั่งการไปที่เจ้าคณะหนเจ้าคณะหนก็สั่งการไปตามวัดต่างๆให้กำชับว่าให้ปฏิบัติตามนะถ้าไม่ปฏิบัติตามก็ฝ่าฝืนนะ
คือจะขอให้สแกน
เป็นฝ่าฝืนคำสั่ง
การที่จะต้องรายงานรายรับรายจ่ายเนี่ยสามารถทำได้เลยนะแต่ว่าเรื่องของกฎหมายเนี่ยต้องรอเข้าสู่สภาก่อนนะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ